โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองนะ เริ่มใช้งานตัว GDS Google Data Studio กัน จริงๆ แค่คลิกที่ URL เนี้ยนะครับ เราก็จะเข้าไปได้นะ แต่ผมเห็นว่าบางท่านเนี่ยอาจจะสะดวกในการเข้าที่ตัว landing page ของ Google ก่อน ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้อง sign in เข้า Account นะ ถ้าเรามีตัว Gmail Account แล้วก็ sign in เข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่มีก็สมัครนะ แล้วก็เข้าลอง search คำว่า Google Data Studio แบบนี้นะครับ ลองคลิกเข้าไป เขาก็จะพาเข้าไปนะ แล้วก็เนี่ย sign up for free เราก็คลิกเข้าไปหรือคลิกที่ตัว get started ตรงนี้นะ ก็จะเข้าไปได้นะครับ ในหน้าของ landing page ของ Google Data Studio เนี่ยจะประกอบไปด้วยหน้าของ Report Report คือหน้าของตัว Data Viz ที่เราสร้างเสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เขาเตรียมไว้ แล้วก็มีพวกเทมเพลตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราลองใช้ลองเติมเข้าไป ตรงนี้ก็จะมีตัวไฟล์ตัวอย่างนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไง ถ้าเราอยากจะรู้นะครับ เราก็ลองเปิดเข้าไปดูนะส่วนของ Data Source ตรงนี้นะ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อ Database เข้าไปนะ หรือการอัปโหลดไฟล์ต่างๆ หรือเชื่อมไปยังตัว Data BigQuery หรือ Third Party ต่างๆ นะครับ สารพัดเลยนะ แล้วก็ Explorer เนี่ย อันนี้ผมสนใจเขานะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ย การสร้าง Data Viz เนี่ย เราจะต้องมีข้อค้นพบที่อยากจะนำเสนอก่อน เจ้า Explorer ตรงนี้มันเหมือนการทำพวก Analysis เบื้องต้นนะครับ เพื่อให้เห็น Pattern เพื่อให้เห็น Fact อะไรต่างๆ เห็นรูปแบบของข้อมูล แล้วเราก็หยิบเอาสาระที่มันน่าสนใจเนี่ยมาทำเป็น Data Viz อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะว่าการใช้งานพวกนี้เป็นยังไง ในส่วนของเอกสารเนี่ยมันก็เป็นการแคปหน้าจอให้เห็นนะครับ ถ้าเราเข้าไม่ถูกนะ เราเอา URL ตรงนี้นะครับ วางในตัวของเบราว์เซอร์ที่เรา sign in email account ไว้เรียบร้อยแล้วนะของ Google เนี่ยมันก็จะพาเข้ามาที่ Home Screen ของหน้าGDS เหมือนกันนะครับ แบบนี้เป็นต้น เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีการเชื่อมต่อฐานข้อมูลต่างๆนะ แต่ว่าพูดถึงสถาปัตยกรรมของ Data Flow นิดหนึ่งก็คือรูปแบบของการทำงานของขบวนการของเขาเนี่ย จริงๆแล้วนะครับ เราจะเชื่อมต่อตัวชุดข้อมูลจากแหล่งใดก็ได้นะ อัปโหลด เก็บไว้ในพวก Google Sheet เก็บไว้บนคลาวด์อย่างนี้นะครับ หรือว่าใช้ระบบของเขาคือพวก BigQuery อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะทำพวก Data Preprocess นะครับ ใน Google Data Studio เนี่ยเขาก็จะมีพวก Trifecta เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวก คล้ายๆกับตัว cleaning ที่สามารถจัดรูปแบบได้อย่างอัจฉริยะเลยนะครับ มีเป็นพวก Data Flow ของ Cloud ตรงนี้ด้วยนะครับ พอเราได้รูปแบบข้อมูลที่เหมาะสมแล้ว หรือเราจะไปทำข้างนอกก็ได้นะทำที่ Excel หรือว่าฐานข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยแล้ว Query ให้เรียบร้อยแล้ว ก็โยนเข้ามา Analyze นะครับหนึ่งในเครื่องมือ Analyze ของเราเนี่ยที่เรากำลังเรียนเนี่ยก็คือเรื่องของ Data Studio แต่ว่าจำไว้ว่าการ Analysis เนี่ยในสถาปัตยกรรมของ Google เขาเนี่ยเขาก็จะมีพวก BigQuery ML มีเป็นพวก Cloud Machine Learning Engine อะไรพวกนี้ให้เราลองเล่นอีกนะครับ ถ้าเกิดสนใจเนี่ยเราก็มาเรียนรู้พวกนี้กันนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปเชื่อมต่อพวกฐานข้อมูลนะเดี๋ยวผมให้ดูนิดหนึ่งนะครับ บางครั้งเนี่ยเวลาเราคลิกไอตัวของ create แล้วก็คลิกเข้าไปที่ตัว data source เนี่ยมันจะมีให้เรา verify ว่าเราเป็นใครอยู่องค์กรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกไอตัวของการยอมรับตัว email preference อะไรต่างๆ แล้วก็คลิก continue แบบนี้นะแล้วเราก็จะเข้ามาที่ตัว Google Connector ได้นะอ่ะผมทำให้ดูนิดนึงก็ได้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พอเวลาเราคลิกเข้ามาที่ Data Source เนี่ยจะเห็นว่านะครับ ตัว Google Data Studio เนี่ยเขาเชื่อมข้อมูลได้สารพัดเลยนะ เชื่อมไปยัง Google Ads Google Sheet App Sheet อะไรพวกนี้นะ BigQuery นู่นนี่นั่นนะ Third Party ต่างๆ นะอ่ะฐานข้อมูลเนี่ยเชื่อมได้หมดเลยเห็นไหมฮะ SQL MySQL นะครับ Postgres อ่ะได้เยอะเลย YouTube Analytics นะครับ แล้วก็มีpartner อีกมหาศาล หรือคุณจะไปเชื่อมเป็นพวก Facebook Ad นะครับ หรือว่าการทำพวกแคมเปญอะไรต่างๆ ผ่านเครื่องมือทางด้านของ Marketing Analytics ต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็ทำได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราพบกับการเชื่อมข้อมูลในตอนต่อไปครับ